ชาวลัคนาราศีธนูชีวิตจะเริ่มสดใสแล้วนะ การเจ็บไข้ได้ป่วย ความคิดความเครียดการสูญเสีย เนื่องจากที่ดาวประจำตัวไปอยู่เรือนอรินะคะ มันก็จะเริ่มน้อยถอยลงไป วันที่ 13 พฤษภา ดาวพฤหัสดาวประจำตัวจะออกจากเรือนอริมาอยู่ภพปัตตนิถึงแม้ว่าจะได้ตำแหน่งเป็นประแต่ไม่ได้ส่งผลเสียเพียงแต่ว่าข้อสำคัญมันมาจากการที่ดาวสองดวงโยกย้ายมันมีความสำคัญอย่างไรและส่งผลต่อดาวพฤหัสอย่างไรเดี๋ยวฟังให้เข้าใจ คือในช่วงของเดือนพฤษภาเอาจริงๆคือตั้งแต่ 5 พฤษภาแล้วเนี่ยดาวพระราหูดาวเจ้าเรือนภพสาชะโคจรมาอยู่บ้านตัวเองได้ตำแหน่งเป็นเกษตรนะคะ ได้ตำแหน่งเป็นปากินโชคด้วยเขาบอกก็จะมีโชคลาภมาแบบแปลกๆไม่คาดหมายได้นะคะในขณะที่วันที่ 19 พฤษภาดาวเสาร์ดาวการเงินของคุณไปอยู่ในภพพันธุดาวเจ้าเรือนคือดาวพฤหัสเช่นเดียวกัน อ่ะฟังให้ดี คือ3ดาวที่ย้ายเนี่ยสิ่งที่ธนูจะต้องเข้าใจเลย ปีที่แล้ว เวลาลำบากอะ พึ่งใครได้บ้างหรือเปล่า และช่วงนี้ ราหูอยู่ภพสาชะญาติพี่น้องเพื่อนฝูงบริวารคนใกล้ชิดใกล้ตัวดาวเสาร์จะไปอยู่ภพพันธุครอบครัวบ้านรถ สินทรัพย์ ดาวประจำตัวได้ตำแหน่งเป็นปะสรุปง่ายๆนะ คุณอาจจะวุ่นวาย เพื่อนฝูงญาติพี่น้องครอบครัวของคุณ แต่ถ้าเกิดคุณใช้อิทธิพลด้วยความว่าดาวพฤหัสเป็นปะคืออ่อนเชื่อเขา ที่บ้านอยากได้บ้านได้รถหาแทบตายซื้อเลยญาติอยากได้เพื่อน อยากออกรถเหลือเกินอยากซื้อบ้านเหลือเกินแต่ซื้อไม่ได้เธอค้ำให้หน่อยเธอซื้อให้หน่อย เธอจัดให้หน่อยยืมเงินก่อน ถ้าไม่เข็ดคุณโดน ทำอะไรอ่ะ ระมัดระวังความเดือดร้อนค่ะไม่ได้หมายความว่าจะโดนทุกกรณีไม่ใช่ แต่ทำอะไร อย่าตามใจคนอื่นจนไม่ได้คิดถึงตัวเองนะคะปีที่แล้วน่าจะเข็ดเนาะปีนี้ <laughs> เข็ดได้แล้วนะปีนี้คุณต้องโฟกัสตัวเองการที่จะเอาชนะดาวพฤหัสได้ตำแหน่งเป็นปะอยู่ในภพปัตตนิราศีเมถุนคุณต้องเชื่อมั่นตัวเอง ทำอะไรตัดสินใจอะไรอย่าเอาแต่ความรู้สึกทุกอย่างต้องมีหลักการและเหตุผลความเป็นจริงเอามาวัดกัน หรือแม้กระทั่งจะลงทุนทำธุรกิจอะไรกับใครหรือแม้กระทั่งจะทำงานจะค้าจะขาย ให้มันจริงจัง ดาวเสาร์เข้าภพพันธุข้อดีเรือนนี้ก็คือว่า ถ้าเกิดคุณมีความรับผิดชอบมีความละเอียดมีวินัยอดทนเอาจริงเอาจัง ไม่ไปตามกระแสสังคมหรือไม่ไปตามใครจนมากเกินไป คุณจะประสบความสำเร็จด้วยความอุตสาหะด้วยตัวของคุณเอง เพราะฉะนั้นเป็นช่วงของการพัฒนานะลัคนาราศีธนูไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการพ่อค้าแม่ค้าทำงานประจำทำงานส่วนตัวใดๆมันเป็นช่วงของการพัฒนาอยากทำอะไรให้ไปศึกษาเอาจริง คุณทำจนได้อะ แต่ ไม่เชื่อกัน นะทำธุรกิจอุ้ยเขาว่าดีลงทุนเลยเพื่อนบอกว่าดีลงทุนเลยญาติพี่น้องฉันอย่ามาว่างี้ลงทุนชวนลงทุนทำเลยทำเลยอะไร มีปัญหาได้นะคะช่วงมีปัญหาก็มีปัญหาได้ทำอะไรให้มันอยู่บนบรรทัดฐานของความเป็นจริง นะคะธนูเนี่ยโดยพื้นฐานเท่าที่รู้จักธนูหลายๆท่านเนี่ยเอาจริงคนเก่ง ทำได้ทุกเรื่อง นะคะสามารถเหี้ยมโหดกับคน ไม่ได้เอาเปรียบนะสามารถใจเด็ดหรือมีกำแพงกับคนที่ไม่ใกล้ชิดได้แต่ถ้าเป็นคนใกล้ชิดใกล้ตัวหรือคนที่ให้ใจ ธนูเนี่ย ก็หวั่นไหวได้เหมือนกันนะคะ คิดอะไรก็ถึงตัวเองส่วนเรื่องสุขภาพนะ ธนูใครที่ ค่อนข้างเจ็บป่วยที่ผ่านมาแม่หมอว่าคุณกำลังดีขึ้นมันเป็นช่วงของการพักตัวฟื้นฟูแต่แม่หมอก็จะต้องเน้นย้ำว่าอย่าชะล่าใจเพราะว่าเดี๋ยว มันก็จะมีจังหวะที่ไปอยู่ ภพมรณะมันไม่ได้เสียหายแต่มันมีข้อดีแต่มันเป็นเรื่องของปีหน้าตุลาปีหน้านะไม่เอานะไม่ค่อยไปว่ากันนะคะอย่าให้โฟกัสตรงนี้ ช่วงนี้นะสรุปง่ายๆช่วงพฤษภาเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกขี้เกียจหน่อยเงินใช้เยอะหน่อย นะคะแต่ถ้าเกิดคุณจะใช้เพื่อตัวเองไม่เป็นไรแต่อย่าใช้ เพื่อคนอื่นแล้วตัวเองมานั่งลำบากอันนี้ไม่เอาขอแค่นี้หรือแม้ในเรื่องของการลงทุน ให้ศึกษาให้ดีก่อนโอกาสลงทุนมีสูงนะพูดได้เลยโอกาสการลงทุนมีสูง connection คุณอาจจะมีโอกาสสูงด้วยซ้ำหรือบางคนนะ จะต้องอยากได้งานแบบบริษัทใหญ่ประมูลการแข่งขันหรือคนที่มี power มีอำนาจช่วงนี้เป็นช่วงของการปูพื้นฐานได้ดีเลย ทำได้เลย แต่อาจจะใช้เงินเยอะนู่นนี่นั่นเดี๋ยวคุณอาจจะได้ความสำเร็จนะคะหรือแบบสอยมาจนได้อะใหญ่แค่ไหนไม่รู้แต่สอยมาจนได้คือช่วงประมาณสิงหาเป็นต้นไป บางคนจะน่ามีโปรเจกต์ใหญ่เพราะว่าเดี๋ยวเสาร์ก็จะเดินถอยหลังมาอยู่กับดาวพระราหูในภพสหัชชะ นะคะเพื่อนฝูงบริวารอาจจะเป็นกลุ่มสังคมที่ใหญ่ขึ้นศักยภาพคุณสูงขึ้นเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็คือการปูพื้นฐานแต่ไม่หมุนไปตามใครคุณควรมีจุดยืนและอย่าเสียเงินให้ใครเสียแน่นอน นอกจากคุณมีเหลือคุณทำเลยนะคะส่วนช่วงนี้ถ้าจะลงทุนก็ลงทุนได้แต่ อิทธิพลที่ 6-7 เขาอยู่คู่กันเนี่ยยาวๆไปจนถึงประมาณมิถุนาเนี่ยทุกราศีอัตราการใช้จ่ายเงินสดค่อนข้างสูงเดือนพฤษภาเนี่ย ธนูเนี่ยเก็บเงินไม่อยู่บางคนได้เงินจากคนรักคู่ครองหุ้นส่วนได้มาแล้วล่ะแต่ก็ใช้ไม่ได้หยุดเช่นเดียวกัน นะคะอันนี้ก็ต้องวางแผนเรื่องของการเงินสักนิดหนึ่งแต่คุณดวงดีนะเดี๋ยวมันจะมีจังหวะที่ดาวพุธโอ้โหดาวคู่เป็นโอ้โหช่วงประมาณกรกฎาบางคนอาจจะมีโชคจากแดนไกลหรือได้คู่แดนไกลบางคนอาจจะได้ทรัพย์สมบัติอะไรก็ค่อยไปว่ากันนะหรือแฟนพาไปเที่ยวต่างประเทศก็ไม่รู้เพราะธนูมีเกณฑ์ไปต่างประเทศในจังหวะที่ช่วงตุลาดาวพฤหัสจะโคจรเป็นอยู่ภพมรณะไม่ได้มีความเสียหายนะบางคนอาจจะไปเรียนต่อต่างประเทศบางคนอาจจะไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศช่วงนั้นเกิดขึ้นได้ ปีนี้ดีแต่คุณต้องเยียวยารักษาร่างกายตัวเองด้วยชาวลัคนาราศีธนูเก็บเงินเพื่อตัวเองด้วยชาวลัคนาราศีธนูแล้วก็ธนูท่านใด รู้สึกอยากเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่กระแสสังคมมาและต้องมีนู่นมีนี่มีรถประเมินสถานการณ์ตัวเองด้วยนะจ๊ะว่าตัวเองไหวขนาดไหน นะคะข้อเสียของดาวพระราหูอยู่ภพสาชะบางครั้ง ราหูคือความหลงไหล ลุ่มหลง นะคะสังคมผู้คน เดือดร้อนได้แค่นั้นเองบางคนก็เป็นจังหวะดีถ้าเกิดข้อดีก็คือว่าโอ้โหอาจจะได้เจอกลุ่มสังคมที่มันมี power สูงๆมันอาจจะส่งผลดีต่องานของคุณนะคะบางคนก็อาจจะไปอยู่ในสังคมต่างประเทศสังคมออนไลน์หรือโยกย้ายถิ่นฐานธนูมีโอกาสสูงนะคะทีนี้ธนูเรื่องของความรักความสัมพันธ์อย่างที่บอกค่ะบางคนอาจจะได้คู่นะคะโดยเฉพาะกรกฎาเป็นต้นไปมีคู่หรือเดินทางไปต่างประเทศแต่ช่วงพฤษภามิถุนานะคุยกันเบาๆนะคะการสื่อสารความสัมพันธ์ใช้คำพูดให้ดีๆน่าจะดีกว่าแต่ถ้าคนโสดนะคนโสดน่ะ แม่หมอบอกมีดวงอ่ะคุณออกจากบ้านหรือคุณทำยังไงก็ได้ให้คนเขารู้ว่ามีคุณอยู่บนโลกใบนี้คุณอาจจะได้คู่แต่ถ้าเกิดเก็บเนื้อเก็บตัวแม่หมอว่าเขาก็คงไม่เจอคุณนะทั้งสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีนะคะเอาละโดยรวมโดยสรุปปีนี้สำหรับธนูคือการฟื้นฟูตัวเอง รักตัวเอง นะคะมองอะไรอ่ะอย่าสงสาร คนอื่นเขาจนลืมนึกถึงตัวเองในยามที่ลำบากแล้วหาที่พึ่งไม่ได้ นะคะฟื้นฟูทั้งสุขภาพกายใจดวงคุณดีปีนี้ความรักโอกาสมันก็มา คุณอาจจะขี้เกียจไปบ้างนะช่วงพฤษภาเนี่ยอังคารอยู่มรณะเป็นนิดด้วย ขี้เกียจนิดนึงเบื่อเซ็งไม่อยากทำเงินก็ไม่ค่อยอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ดวงมันจะบังคับให้คุณต้องทำต้องไปแน่นอนเดี๋ยวพ้นพฤษภาก็ไปมิถุนา ทำกระจายอะนะเงินงานมาแน่นอนธนูท่านใดก็เดินทางก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะอย่าลืมนะธนูปีนี้รักษาสุขภาพไม่ใช่ว่าคุณจะป่วยแต่มันคือการฟื้นฟูแต่เมื่อคุณเริ่มดีอย่าปล่อยปละละเลยเอาตัวเองให้รอดเอาตัวเองให้ดีอยากจะทำอะไร คุณสามารถประสบความสำเร็จแต่ไม่มีทางลัด คุณทำได้ด้วยสองมือลงมือทำแล้วมั่นใจตัวเอง นะคะ โฟกัสที่ตัวเองนะท่องไว้ในใจเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดถึงแม้คนคนนั้นจะเป็นคนในครอบครัวจะเป็นคุณแม่จะเป็นญาติพี่น้องคุณพ่อเป็นคนที่คุณรักเอาตัวเองไว้ก่อนให้ตัวเองผ่านก่อนเพราะตอนคุณลำบากหาคนคอยประคับประคองยากเหลือเกินนะคะชาวลัคนาราศีธนูโชคดีบางคนจะได้แฟนดีนะได้เงินจากแฟนก็พูดจาดีๆนะธนูโชคดีค่ะ